ป๊าด เมืองไทยจัดเต็มสวยงามเลย ฝั่งนี้นะ เดี๋ยวคนเต็มเลยเนาะ ประดับไฟ โอ้ สวนนะ ไฟฟ้านั่นก็ประดับไฟสวยเลย สวัสดีครับ สบายดี ตอนนี้ผมก็อยู่หน้าสวนลุมพินีเนาะ โอ้โห รถเต็มเลยเมืองไทยเนาะ รถเยอะมาก งานกาชาดสวนลุมพินีดู รถมาจอดตรงนี้เต็มเลยนะทุกคน ทางเท้าเดินติดถนน ประตู 5 เนาะ ประตู 5 กับประตู 4 ทุกคน เต็มเลย ด้านหน้าก็เปิดไฟสวยงามเลยทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้บ่าวม่อนจะพาไปดูนะทุกคน โอ้โห คนมาเยอะเนาะ แต่ตอนนี้ดึกเนาะ คนก็ทยอยกลับกันด้วยแล้วทุกคน เต็มเลย รถออกยากเลยทีนี้ รถก็ติดยาวเลย เดี๋ยวรถเยอะ โอ้โห เกิดอะไรขึ้น ว้าว เต็มเลย รถเต็มเลย ทุกคน เปิดไฟ แสงสีสวยงามเลย สวนลุม งานกาชาดเนาะ รถก็ติดยาว สวนก็เปิดประดับไฟสวยเลย สวนลอยฟ้าตรงที่เปิด เพิ่งเปิด
ไปไหนกันเนี่ย
โอ้โห เต็มเลยเนาะ
ไม่ลงเลยนะ นั่งไม่ลงเลย ลากออกถึงเบาะเลย ถอยมา ถอยมา เดี๋ยวแป๊บเดียวครับ ถอยมา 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 ว่าเข้าไปเลยลูก เอารางวัลใหญ่นะ เข้าไป เข้าใจป่ะ ทีวีตู้เย็นเขาได้ไป ก็ลูกๆ หมดแล้ว
เต็มเลยด้านหน้า โอ้โห คนเยอะมากเลยทุกคน ขนาดดึกแล้วนั่น จะ 4 ทุ่มแล้ว โอ้ เปิดไฟสวยงามเลย โอ้ย มาช้าเกินเนาะทุกคน มาช้าแต่ก็ได้มาแล้วทุกคน ตอนนี้ก็ 3 ทุ่มครึ่งแล้วทุกคน โอ้โห คนเดินเพียบเลย โอ้ ประดับไฟสวยงามเลยทุกคน โอ้โห อาร์ตเชียว เมืองไทยจัดเต็มสวยงามเลย ฝั่งนี้นะ เดี๋ยวคนเต็มเลยนะ ประดับไฟ โอ้ สวนนะ ไฟฟ้านั่นก็ประดับไฟสวยเลย โอ้โห สวยงาม เมืองไทยจัดเต็ม ดูทุกคน คนก็กลับเนาะ ทยอยกลับจะ 4 ทุ่มแล้ว ทุกคนดู โอ้ คนเพียบเลย มีแต่นักท่องเที่ยวมาเที่ยว ดีใจเนาะ วันนี้ก็ได้มา ว่าจะมาวันแรกเนาะ อันนี้ก็เป็นวันที่ 2 นะทุกคน วันแรกไม่ได้มาทุกคน โอ้ สวยอลังการเลย เมืองไทยจัดเต็มดู สวนลอยฟ้าเพิ่งเปิดก็ประดับไฟอย่างสง่างามเลยทุกคน ใครมาก็ต้องอึ้งเนาะ ต่างชาติมาจึ้งแน่นอนทุกคน ว้าว สวยงามมากทุกคน คนก็เยอะอยู่นะทุกคน ด้านหน้าด้านในเนาะ อันนี้เป็นด้านหน้ายังขนาดนี้นะ ด้านในจะขนาดไหนทุกคน ปีที่แล้วเนาะ มันก็มาเดินแทบไม่ได้เลยนะด้านใน แต่ปีนี้ไม่แน่ใจเนาะ ยังไม่เคยเข้าไปเลยทุกคน อ๋อ ด้านหน้า สวยงามอีหลีทุกคน ประดับไฟแบบนี้เลย ว้าว อลังการ ไฟแสงสีสวยงามเต็มไปหมด โอ้โห เนี่ย ฝั่งนู้นคนเต็มเลย เดินกันเยอะเลย โอ้ ไฟสง่างาม กี่ดวงนะทุกคน ช่วยนับหน่อย <laughs> ไฟกี่ดวงเนี่ย <coughs> โอ้โห ด้านในเต็มเลย ไม่คิดอยากจะเข้าเลยดู เดินยากทุกคน <laughs> ไม่อะไรหรอก โอ้โห สวยเลยตรงนี้ ประดับไฟแสงสีแบบนี้ เมืองไทยจัดเต็ม อลังการสุดๆ นะ ว่าใครมาก็ต้องอึ้งแน่นอนทุกคน สวยงามมากทุกคน งานกาชาดประจำปี 2025 เนาะ เริ่มเปิดเมื่อวานวันที่ 11 ถึง 21 ธันวาคมนะทุกคน สวนลุมพินี เวลา 11 โมงถึง 10 โมง 00 นะทุกคน จะปิดแล้วเหรอเนี่ย ดูทุกคน โอ้โห อะไรจะขนาดนี้ทุกคน เต็มเลย คนมาเที่ยวกันเต็มเลยนะทุกคน อะไรจะขนาดนี้ หลั่งไหลกันกลับเนาะเนี่ย บางคนก็เพิ่งมาก็มี เต็มเลย ปาดสิโธ่ เพิ่งกลับก็มีทุก เพิ่งมาก็มี กลับก็มีทุกคน เดี๋ยวออกมาละจากสวน เมืองไทยสุดยอดจริงๆ เลย โอ้โห บ่าวนั่นก็มาช้าเกินเนาะ ดึกแล้วก็มา คนกลับแล้ว <laughs> โอ้โห สวนลอยฟ้าก็งดงามเหลือเกิน ด้านหน้านะนี่ดู ว้าว เมืองไทยจัดเต็ม ปีนี้ยิ่งใหญ่กว่าเดิมอีก คนกำลังเดินออกมาทุกคน ดู เต็มเลยนะ ด้านบนก็สวยเหลือเกินทุกคน ลำ โอ้โห อะไรจะขนาดนี้ทุกคน เอาเนาะทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้บ่าวมันก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะ เดี๋ยวจะยาวเกิน <laughs> สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ สบายดี บ๊ายบาย โอ้